ก็คือจะเป็นของ Monster Go แล้วก็จะมีพวกพีระมิดแปลกๆตรงนี้นะทุกคน คือบอกคนสร้างอันนี้ทำเป็นหน้าผมได้ไหมครับเนี่ย ข้ามไปรูปเคอรี่ครับทุกคนสตีเฟนเคอรี่รูบิกลูกเต่านะทุกคนนี่รูบิกฟันเฟืองนะทุกคน อันนี้ผมก็ยังไม่เคยแกะเพราะดูนะ ผมบิดหนึ่งที
ดูนะครับทุกคนเดี๋ยว
นี่ รูบิกไอรอนแมนนะทุกคนคือหนักมากดูดิ ชั้นรองลงมาครับทุกคนจะเป็นของ
มาสเตอร์กรนะครับ
อืมปะเอาไปกินอะไรมาเนี่ย ก็คือจะเป็นของ Monster Go แล้วก็จะมีพวกพีระมิดแปลกๆตรงนี้นะทุกคน นี่ในกล่องสุ่ม
อ่าชั้นนี้ก็จะเป็น Monster Go นะครับ แล้วก็รวมไปถึงรูบิกพีระมิดใช่ไหมที่เรามาเรียงเพราะว่ามันมีทรงแปลกๆ
ใช่
นี่คือรวมพีระมิดทุกทรงเลยนะที่มี
ใช่ครับ ที่เราเปิดกล่องสุ่มมานะ
แล้วก็นี่เป็นรูบิกรูบิกเหล็กรูบิกอะไรพวกนี้แล้วก็ทรงแปลกๆบ้าง
ใช่ มีรูบิกอันนี้ คือบอกคนสร้างอันนี้ทำเป็นหน้าผมได้ไหมครับเนี่ย ดูดิ ข้ามไปรูปเคอรี่ครับทุกคนสตีเฟนเคอรี่ เหมือนมากกำลังเคี้ยวฟันยาง
แต่คิวเขา
อย่างเงี้ย
มันมั่ว
ลูกนี้ผมไม่กล้าแก้เลยอะทุกคน กลัวมั่วมาก แต่ว่าก็อยากลองแก้นะทุกคน แต่ว่ามันน่าจะยากมากทุกคนดูดิ เนี่ย ซึ่งก็เป็นลูกที่พ่อกอล์ฟซื้อให้นะ แล้วก็เป็นลูกที่ดีมากครับ ขอบคุณครับ
ก็
<laughs> อ่ะ
เอาเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย
รูบิกลูกเต่านะทุกคนนี่ เอาไว้เล่นไฮโลได้
ไม่ต้อง
<laughs> ก็คือ
บิดแล้วเหรอ
มันจะมีเลขหนึ่งสามสี่มีก็คือมีทุกเลขอะทุกคน การแก้ก็เหมือนกันหมดเลยนะ อ่ะปึ๊บ แล้วก็บิดดีด้วยนะทุกคน ไปลูกต่อไป ลูกต่อไปจะเป็นมะม่วงกล้วยทอดครับทุกคน นี่ชื่อของมัน
นั่นแหละมะม่วงกล้วยทอด
คือมันเป็นรูบิกพีระมิด ชื่อตั้งให้มันเป็นมะม่วงนะทุกคน เพราะว่ามันมันน่ารักอะทุกคนลูกเล็ก
เหมือนยังไงอะ
<laughs> มันลูกเล็กแล้วมันก็สวยอะอันนี้ก็คือผมยังไม่เคยแก้นะ เพราะว่ามันแก้ยากมากนะทุกคน รูบิกฟันเฟืองนะทุกคน อันนี้ผมก็ยังไม่เคยแก้เพราะดูนะ ผมบิดหนึ่งที
ดูนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ดูนะครับ
นี่ ฮะอ่ะยังไงครับยังไง
นี่นะพอเราบิดหนึ่งทีมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ
อยู่ดีก็มาแย่งซะงั้น
อ่า
แล้ว นี่นะครับมันก็จะแต่ความจริงก็เฮ้ยอย่างนี้มันก็จะได้แล้วนี่แต่พอบิดเอามันกลับมาแล้วนะอ่าแต่แต่มันคนเป็นคนละรูป
บอกเลยนะ เราแค่บิดไปหนึ่งครั้งอะดูดิ หายไปหมดเลยอะ
เปลี่ยนไปเลย
เออบิดบิดไปสองครั้ง หายไปเลยอะครับทุกคนเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ ไม่กล้าแก้จริงๆครับลูกนี้รูบิก เอ็น บี เอ นะทุกคนจะมีทุกทีมเลยนะ อันนี้ทุกทีมที่ดังๆนะ
อ๋อ
นี่ครับ แล้วก็รูปต่อไปรูบิกไอรอนแมนนะทุกคนคือหนักมากดูดิ แบบ
สีแดงอันนี้สีแดง
อ่า แรงฤทธิ์กระลิจิกจก อ่ะ อันนี้จะเป็นรูบิกไอรอนแมนเป็นรูบิกธานอสที่หนักกว่าลูกปกตินะ อ่ะ แล้วอีกอันนึงก็ธานอสนะ เหมือนกันหมดแหละ
อ๋อแต่คนละสีก็คือนี่
สีทองเนี่ยปลา
จะมีลูกสีเทา
นี่อันนี้
สีดำ
มีเท่านี้แหละทุกคน แล้วก็อ๋ออันนี้
แล้วธานอสเราอยู่ไหน
เนี่ย
อ่ามาดูซิเป็นไง
รูบิกธานอสเคยให้พี่ๆนักแข่งต่างประเทศเขาแก้ด้วยเนาะเลบอนเนาะ
ถ้าน้องผม ใช่ครับ
อืมแล้วพี่เขาพูดว่าไง อุ้ย และลูกต่อไปก็จะเป็นรูบิกแปลกๆที่ผมได้จากกล่องสุ่มนะทุกคนอันนี้ก็แก้ไม่ยากนะทุกคนนี่มันจะเป็นรูบิกกลมๆครับนี่
อ่า
แต่มันไม่ใช่ที่แบบใกล้แง่แก้ง่ายที่สุดในโลกแบบบิดตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นแบบนี้
ปกติ ใช่เผลอๆมันก็ยากอยู่นะอันเนี้ย
เนี่ยเหมือนสคิวอะครับก็คือเขาบอกว่าสูตรแก้เหมือนสคิวเดะเลย
การบิด อ่าคล้ายๆกันเนาะลูกต่อไปเป็นรูบิกเลโก้นะทุกคนซึ่งอันนี้นี่ก็บิดอาจจะอุ๊ย เจ็บมือมันคืออันนี้เนี่ยมันอาจจะเจ็บเจ็บมือนะทุกคนเพราะว่าแบบมันอาจจะบาดบาดเนี่ยเพราะว่า
เล่นแล้วมือเป็นรอย
มันแบบ คือมันแบบมันไม่ได้เป็นผิวเรียบๆไงแล้วอันนี้ก็คือ
มันผิวเลโก้
อ่าเลบอนเขานี่เปลี่ยนสีครับทำให้สีไม่มาตรฐานครับดู <laughs> เปลี่ยนอย่างมั่วครับทุกคนอันนี้แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นรูบิกซูเปอร์ฮีโร่นะทุกคนใครเล่นแล้วนี่มีพลังเลยนะทุกคนแบบว้าวว้าวว้าว <laughs> มันเป็นรูบิกที่ไม่มีแม่เหล็กนะทุกคนก็มันแค่ลายสวยๆเฉยๆนะใช่เอาไว้สะสมดีกว่าทุกคน
อ่ะแล้วรีวิวมาทั้งหมดนี่ผมยังไม่เห็น Monster Go คุณบอกชั้นนี้ Monster Go
ก็อันนี้เราไล่แบบจากอันนี้ไปก่อนไงแล้วค่อยเด็ดๆเอออันนี้เป็นรูบิกพีระมิดของ
อ๋อ
Monster Go
อุ้ยพอพูดแล้วมาเลยเหรอ
Monster Go
ไม่ใช่คุณยายแกนนี่
<laughs> อ๋อโอเคเป็นลูกที่ดีมากแล้วก็เป็น main cube ของ
ของอีคิวนะครับ
อ่า อันนี้เป็น main cube ของเลบอนนะทุกคนรูบิก Monster Go พีระมิดอันนี้นะก็คืออันนี้นี่จับถนัดมือแล้วก็บิดดีมากแล้วก็ราคานี่ไม่ได้แพงมากนะทุกคนแล้วก็ต่อไปจะเป็นรูบิกดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนนี่ก็คือเราก็เคยรีวิวไปแล้วตอนช่วง
เป็นรูบิกแบบอมตะครับคือแก้ยากมาก
ทำไมอ่ะ อืมแก้ยากนะทุกคนอันเนี้ยเราเคยรีวิวไปแล้วตอนช่วงที่เพิ่งแบบเล่นรูบิกแรกๆนะทุกคนตอนนั้นนี่คือแบบหน้าตาแบบ <laughs> นะ
อันแรกเลยอ่ะ ผมแก้ไม่เป็นเลยแบบผมตื่นเต้นมากเลยที่เพิ่งได้แก้รูบิกครั้งแรกครับ
นี่วันนี้จะมารีวิวรูบิก
ได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นรูบิก cube ของ Monster Go นะทุกคนก็
มี
กล่อง
เป็น
สกิลแก้ด้วย
น่ารักทุกกล่องเลยเนาะของ Monster Go เนี่ย
ใช่ ครับ เป็นลูกที่เล่นดีนะแล้วก็ไม่มีแม่เหล็กนะทุกคนแต่ว่าลื่นมากอันนี้ผมบอกเลยอีกอันหนึ่งก็จะเป็นสองคูณสองของ Monster Go นี่ครับทุกคนอันนี้ก็ไม่มีแม่เหล็กเหมือนกันนะแล้วก็กล่องน่ารักเหมือนกัน
ซึ่งตอนแรกเราเคยทำพังนะครับ
ไม่ไม่ต้องพูดแล้วนะ
<laughs> พูดหน่อยเขาทำพังไงเขาทำพังกับบอล เขาไม่ให้พูดนี่คือ
ไม่ทางเกือบถ่ายถ่าย
เออถ่ายคลิป
ถ่ายอยู่ดีแล้วแบบอุ้ยขอลองหมุนหมุน
ไม่ พังเพราะตากล้องอะตากล้องเฮ้ยนี่มันหมุนหมุน
แล้ว
โอเคงั้นผ่านเลยครับผ่านเลยครับไปไป
แล้วแล้ว โอ้
จำได้แล้วไปแล้ว
เอาเรื่องใส่ตัวเอง
เปลี่ยนเรื่องนี้
อันอีกอันหนึ่งก็จะเป็นรูบิกงูของ Monster Go นะทุกคนมีสองอัน
อันนี้เราไม่ต้องแกะใช่ไหม
ใช่ครับสามคูณสามของ Monster Go แล้วก็อีกอันหนึ่งนะทุกคนนี่อยู่ข้างหลังผม
เอาไหนๆก็แกะก็มาแกะเลยสิครับก็มาดูสักหน่อย
โอเคครับสามคูณสามของ Monster Go ครับทุกคนอันนี้เป็นแบบต่อเชื่อมต่อกับแอปทุกคนอันนี้
เราเป็น เอ ไอ นะดูยังไงครับ
ใช่ ก็เพราะว่าเนี่ยดูจากตรงเนี้ยมันมีไอ้นี่
ไหนไหน อ๋อมีรู
แล้วก็ตรงนี้
โอเคครับ
ซึ่งแบบมันก็เล่นดีนะทุกคนเอาไปเล่นต่อกับแอปได้แล้วก็สามารถเล่นแข่งกันได้นะทุกคน
เหมือนแกนเลยใช่ไหมแอปเดียวกันไหมลูก
ใช่ แอปเดียวกันครับแอปเดียวกันอันนี้เป็นรูบิกงูนะทุกคนนี่ซึ่งอันนี้นะทุกคนนี่ผมเนี่ยแกะออกแล้วก็เปลี่ยนสีใหม่นะทุกคนก็คือเอาสองอันมารวมกันนะสีนี่ครับเป็นลูกที่บิดดีมากเลยนะอันนี้อ่ะนั่นแหละครับเราไปลูกต่อไปกัน ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นสามคูณสามของ Monster Go นะทุกคนเป็นลูกสามสามปกตินี่แหละ
เป็นรูบิกแม่เหล็กราคาประหยัดเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นรูบิกที่บิดลื่นมากแบบมากๆเลยนะทุกคนเป็นรูบิกที่สำหรับคนชอบแบบ speed speed นะทุกคน
นี่คือเป็นแบบรูบิกที่เขาพูดถึงเลยนะว่ามันมีความเร็วมากใช่ไหม
ใช่ดูดิผมปัดผมปัดกลางครั้งเดียว ดูดิ ดูดิดูไปสี่รอบอ่ะทุกคนแบบเป็นลูกที่บิดดีมากครับอีกอันนึงจะเป็นรูบิกงูเหมือนกันนะก็ไม่ต้องแกะหรอกมันเหมือนกันเด้เลยแล้วก็อีกอันนึงนี่อ่ะอีกอันนึงก็จะเป็นรูบิกกระจกของ Monster Go นะครับทุกคนนี่
สีมันดูสีสวยมากนะ
เนี่ยเออเนาะมันเหมือนแบบ
ของแกนมันทำไมเป็นอย่างเงี้ยเหมือนส้มเลยอะ
อืมแบบ ส้มอ่ะ
เปลือกส้มเลยเนาะ
อืมรักส้ม
ก้าวไกลอีกแล้ว
<laughs> มันไม่มีแม่เหล็กนะทุกคนแต่ว่าเป็นลูกที่ลื่นมากแล้วก็ถ้าจะให้ผมเลือกลูกนี้กับแกนที่มีแม่เหล็กผมถนัดลูกนี้กว่านะเพราะว่าแบบสีมันดูแบบสวยไงอันนี้นะครับทุกคนเป็น Monster Go แบบสามสีนะทุกคนนี่ครับ เป็นรูบิกที่แก้ง่ายแล้วก็บิดดีด้วยนะทุกคนแบบมีสีส้มฟ้าแล้วก็ขาวนะนี่ บิดดีมากแล้วก็ลืมบอกนะทุกคนอันนี้ไม่มีแม่เหล็กนะนี่ โอเคครับตอนนี้ Monster Go ก็หมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะ
ถ้าพ่อว่ามันน่าจะยังไม่หมดนะ
ไอ้รูบิกชมพูนั้น
เออ
เออรูบิกแห่งความรักของเลบอนกับพลอย
อันนี้เป็นรูบิกแห่งความรักอ่ะเรียกว่ารีวิวรูบิกลูกนี้อ่ะเดี๋ยวคิวเก็บให้
โอ้ยคนนั้น อะไรนะอันนี้ก็คือ
แล้วก็รีวิวอีกอันหนึ่งด้วย
รูบิกหนึ่งชั้นนะครับที่ป๊าป๊าก็แก้ได้นะครับอันนี้ไม่มีแม่เหล็กนะครับทุกคนซึ่งมันบังเอิญเป็นสีชมพูนะครับผมก็เลยเรียกว่ารูบิกแห่งความรักนะครับ
เนี่ยก็ต้องเก๊กเสียงเลย
ฮะ ลูกนี้ก็เล่นดีครับสามารถไปหาเล่นกันได้ครับใครที่เล่นไม่เป็นนะเพราะว่ามันเล่นง่ายมากครับ
ไม่ไม่พูดตรงๆก็คือใครที่อยากมีความรัก <laughs> ใช่ไหม
อีกแล้ว
อ่าโอเคครับรูปต่อมา
อ่ะเดี๋ยวรีวิว
ไม่มีโอ้ย ยังไม่หมดนี่
เดี๋ยวรีวิว
รูบิกรูป
อ่า
ยูที อันนี้พ่อจำได้เพราะมองอีกหน้าหนึ่งบางทีมันเป็นตัว U มองอีกหน้าหนึ่งเป็นตัว T ใช่ไหมนี่พ่อขอจับหน่อย
ไหนยู
เนี่ยเป็น U เห็นปะเนี่ยเป็นเนี่ยเป็นตัว U สีดำเนี่ยแล้วก็เป็นตัว T ก็เลย
อ๋อเป็นตัวยูสีดำ
ยู ที อ่า
ยู ทียูนะครับ
นึกว่ายูเค
อันนี้ก็จะยากกว่ารูปเมื่อกี้หน่อยหนึ่งปะ
ง่ายง่ายกว่าเยอะ
ไม่ง่ายกว่านี่กว่า
ยากกว่านิดนึง
ง่ายกว่าดิ
ยากกว่า
อันนี้ก็ชั้นเดียวแต่ว่ามองสีง่ายกว่า
อ๋อโอเคครับ
ยากกว่า
อ้าวง่ายกว่า
ยากกว่า
ง่ายกว่า
แข่งกันไว้แล้ว
เอกเอาไปละ
อ่าแข่งอ่ะผัดกันแก้แล้วดูดิใครแก้ชนะแสดงว่าลูกนั้น
อ่า
เล
ลูกนั้น
เลบอนอยากเอาลูก
ง่ายกว่า ใครแก้เสร็จก่อนคนนั้นชนะนะ
มามาขอดูลูกก่อน
อ่าพร้อมยังอย่าเพิ่งนะ
เออว่ายากกว่าเออ
อ่าไอคิวพูดแล้วอ่าไปหนึ่งสองเริ่ม
เออว่ะ เฮ้ยจะเสร็จแล้วโว้ยเสร็จแล้วครับเอ้ยเสร็จแล้วครับ
อ่าแสดงว่าเลบอนพูดถูกลูกนี้ง่าย
จริงๆ
เย
กว่า
เออผมเพิ่งคิดได้ครับพอดีเมื่อกี้สมองมันไม่มันไม่ได้คิดไง
้
อ่าโอเค
เออ
Monster Go ก็หมดแล้วนะครับของชั้นนี้โอ้โหยังเหลือพีระมิดข้างในอีก
รีวิวกันไปนะผมไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวยังไม่หมดคุณบอกจะรีวิวให้เพื่อนๆดูทุกลูกไง
โอเคเพื่อทุกคนครับเราทำได้
รูบิกพีระมิดที่ไม่มีแกนกลางครับนี่ดูรูบิกกระจกของ
อุ้ย พีระมิด
พีระมิดรูบิกที่อาปาเขาชอบมากเพราะว่ามันเหมือนรูบิกที่เล่นง่ายที่สุดในโลกนะครับมัน
ใช่ครับ
พีระมิดแบบสี่คูณสี่นะ
รูบิกแบบเมื่อกี้แต่เป็นพาสเทล